ครับ สวัสดีครับท่านที่เคารพครับ วันนี้เราจะมารีวิว มะพร้าวกะทิ ของเวียดนามกันนะครับ ลูกนี้สนนราคาอยู่ที่ 250,000 เวียดนามดองนะครับ ก็จะเป็นลูกใหญ่ๆหน่อยนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 350 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นของพรีเมียมของเวียดนามนะครับ เวียดนามเขาเรียกจุ้ยโทษนะครับ เวียดนามเขาจะเรียกเหยื่อซาบนะครับ เหยื่อก็คือมะพร้าว ซาบก็คือลักษณะเนื้อที่คล้ายๆกับขี้ผึ้ง ผมก็พยายามที่จะ แปลได้ประมาณนั้นนะครับ นี่ลูกหนึ่งประมาณ 2 กิโลประมาณ 2 กิโลหรือว่า 1 กิโลครึ่งประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าเนื้อในมันจะเป็นยังไง เขาก็ทำให้แพคเกจจิ้งนั้นสามารถที่จะสร้างราคาเพิ่ม หรือว่าสร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีถุงบรรจุข้างนอกด้วยนะครับ ไหนๆให้ดูแล้วนะครับ ผมจะให้ดูอีกหนึ่งชนิดของมะพร้าวก็คือมะพร้าวนี้ก็สำหรับไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษในช่วงเทศกาล ตรุษเวียดนามนะครับ ลูกที่ผมบอกว่าเท่า กำหมัดก็คือประมาณนี้จริงๆนะครับ นี่สนนลูกละ 10 บาทนะครับ อย่างนี้ 10 บาท แล้วอย่างนี้ 350 บาทนะครับ ก็คือมะพร้าวกะทิ เดี๋ยวผมจะให้ดู ตอนซื้อมาเปลือกเขียวๆหน่อยนะครับ ลูกจะกลมๆกลมมากเลยทีเดียวนะครับ นี่คือมะพร้าวกะทินะครับ เอาละครับ ผมก็จะปอกแล้ว ใช้มีดอิโต้นี้นะครับ ในการปอก ถุงเก็บไว้ใช้ นานแล้วนะครับ ไม่ได้ปอกมะพร้าว ถ้าที่บ้านก็ขี้เกียจนะครับ แต่ทำเพื่อ ชาวโซเชียล แล้วก็การรีวิวก็ต้อง ทบทวนวิชาปอกมะพร้าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่แหละครับ ประมาณนี้ ครับตรงนี้ ปอกมะพร้าวนะครับด้วย มีดอิโต้นะครับปกติถ้าที่บ้าน ก็ต้องใช้ ขวานนะครับ ปอกไปปอกไปนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้นะครับก็เป็นเสียงจาก เสียงล่อ นกนางแอ่นให้เข้ารังนะครับ ที่นี่เขาก็จะมีการ เลี้ยงนกนางแอ่นกันเยอะนะครับ คล้ายๆกับที่ปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่เขาเลี้ยงนกนางแอ่น เพื่อเอารังของเขานะครับ เดี๋ยวเราก็ปอกเปลือกนอกได้แล้วอย่างที่ผมบอกครับว่า เราเลี้ยงนกนางแอ่นนะครับไอ้ตึกสูงๆนั่นแหละครับตึกสูงๆสำหรับเลี้ยงนกนางแอ่นนะครับแล้วนี้ก็เป็นที่พักของโรงไฟฟ้าของเรานะครับ หลังสูงๆแล้วก็หลังที่ผมอยู่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ นี่คือขนาดของมะพร้าว กะทินะครับ350 บาท นี่กับมะพร้าวอ่อนที่กินน้ำนะครับแต่นี่คือลูกเท่าหัวหมัดนะครับ มะพร้าวกะทินั้น ไซส์ขนาดปกติที่มะพร้าวแกงทั่วไปนะครับแต่นี้ไซส์จะเล็กกว่าปกติ ทำขนมอร่อยมากนะครับ เดี๋ยวเราจะผ่ากันดู ครับนี่คือมะพร้าวกะทินะครับขนาดทั่วไป350 บาทแล้วก็มะพร้าวที่เขาเอาไว้ไหว้เจ้าในช่วงเทศกาลเต็ดฮอลิเดย์หรือว่าตรุษเวียดนามนะครับอันนี้เล็กกว่าปกตินะครับอย่างที่ผมบอกว่าลูกเท่าหัวหมัด อันนี้ไซส์ปกติเดี๋ยวเราจะมาผ่ากันดูนะครับ ผ่ามะพร้าวกะทินะครับผมปอกเรียบร้อยแล้ว เกินเกินกันขั้นเลยเกินเกินโลก เดี๋ยวเราผ่านะครับ โอ้ผมลืมที่จะเขาบอกว่าให้เนื้อมันนุ่มนะครับต้อง มีการ นวดเขาก่อนนะครับ ให้เนื้อมันนุ่ม ผ่าเสร็จแล้วโอ้โห เขาบอกว่านวดก่อนนะครับลืมขั้นตอนการนวดไป ไม่เป็นไรผ่ามาแล้ว นี่ครับ โอ้โหนี่คือมะพร้าวกะทิครับมะพร้าวกะทิครับ นี่คือมะพร้าวกะทิครับ350 บาทนะครับ เพื่อมารีวิวให้ท่านเห็น ถึงความสวยนะครับ โอเค อร่อย สมค่ากับการรอคอยมานานนะครับ เอาเป็นว่าสิ้นสุดการรอคอย มะพร้าวกะทินะครับ โอเค แกะ นี่คือมะพร้าวกะทิที่ฉ่ำๆเลยนะครับ จะขาดไปขั้นตอนเดียวก็คือขั้นตอนของการนวดให้เนื้อมะพร้าวฟูนะครับ ลืมไปถนัดถนีเลยทีเดียว แต่ก็ กล้องกลางคืนเย็นๆแล้วมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ท่านจะเห็นความ ฟูได้นะครับ แล้วก็ น้ำเหลวๆหนืดๆของมะพร้าวกะทินะครับ ที่เมืองไทยสนนอยู่ลูกละประมาณ200บาทนะครับ แต่ที่นี่ ป่าเข้าไปถึงลูกละ350บาท ให้ได้ลองครับ ให้ได้ลอง ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ